ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ก็พาหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับ พามาหาเป็น หน่อไม้ครับผมมื้อนี้ หน่อไม้ไร่เนาะครับเนาะเป็นหน่อไม้ไฟ หน่อไม้ไฟไหม้พี่น้องครับผมฝนมันตกมาดินซุ่มเติบก็เลยมาเลาะเบิ่งครับผมอ้าวบ่รู้ว่าสิได้บ่พี่น้องครับจังใดก็ติดตามรุ่นน้ำกันครับผมว่าสิมานบ่เนาะครับเนาะ พอได้แกงบ่มาเลาะเบิ่งก่อนครับมาเที่ยแรก นี่มาหาเบิ่งจุดที่มันไฟไหม้นะมัน แตกบ่ใช่ไหม กำลังขึ้นน้อยๆลอง นั่นคือ แหนงหน่อยเถอะ นี่ครับ เอาไปก่อน นี่ครับ นี่เอาไปแกงได้ครับ อันนี้ขะแหนงมัน นี่ หน้าแรงก็กินแบบนี้ครับผม อันนี้อาจจะน้อยหน่อย เก็บไปก่อนครับ เห็นไหมนอหนึ่ง มันกำลังขึ้นมาครับฝนกำลังตก นี่ กำลัง แตก ตอนนี้มีหลายอยู่ อันน้อยๆ อันนี้เงาละ นี่กำลังขึ้นครับผม อันน้อยๆนี่อันนึง นี่ นี่ครับ อีกอันนึงครับผม โอ้หน่อยแท้ นี่ กำลังเริ่มโป่งครับผม นี่น้อยๆนี่เก็บไปก่อนครับผม เราบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ เก็บไปเรื่อยๆ แหนงน้อยมัน กำลังออก สั่นแท้ นี่ หน่อไม้จิ๋วพี่น้องเลย หากินตามแรง นี่พอได้อยู่อันนี้ นี่ซ้ำนี่เอารถ แกงเติมกัน กำลังที่โป่งครับหน่อไม้ อันน้อยแท้พี่น้องเลย ขะแหนง นี่ครับ กำลังออกหน่อยๆเดี๋ยวจงไว้ก่อนครับ ก็ได้อยู่ เบิดแล้วครับ ขาดครึ่ง นอนนึงครับผม นี่งามๆนอนนี่ นอนเดียว ได้ปะ เอารถ นี่ครับเก็บไปเรื่อยๆครับผม นอนน้อยๆ นอนยาว ได้ปะ เอาไปปอกแกง นี่กำลังขึ้นไป เอารถ ครับผม กำลังขึ้นแหนง กำลังขึ้น อู้หนอหนึ่ง นี่ครับ กำลังเลือก บ่ค่อยหลายดอกครับ อู้นั่นหนอหนึ่งกำลังออก นี่ครับ นี่ หายากอยู่ครับผม ยางว่าต้องโดน สองหนอครับ อ่ะ นี่ ยังบ่พอแกงนะครับเนี่ย ก็ออกเหลือน้อยหนึ่งพี่น้องเลย เอาลองหามาอีกครับผม ยังบ่ทันได้หลายปานใดครับ ขะแนงมันกำลังออก อ่ะพอได้แกงครับผม แนง เอาหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีครับผมได้มาประมาณกำสองกำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปเลาะหาเบิ่งผักหวานกันมันไปแกงใส่กันพี่น้องครับผม แกงแต่หน่อไม้มันก็ บ่หลายหน่อไม้ เอาไปเลาะเบิ่งผักหวานครับผม ขึ้นภูไปนี่ครับ เอาขึ้นโคกขึ้นภูครับผมมันนี่ ผักหวานก็มีบ่บุหมู่หวานอีก มื้อนี้คนมาหาหลายครับผม เสียงรถหลายคันอยู่ หน่อไม้ไฟก็กำลังออก คาดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะออกหลาย ไปเลาะเบิ่งผักหวานก่อน ลมแห้งครับผมมื้อนี้ โอ้ยเพิ่นเจ็บเด้อ โอ้บ่แม่น ยอดมันงอ พูดต้นหนึ่งครับผม หวานพุ่ม งามอยู่ อืม ยอดไงครับ ครับผม เก็บไป ต้นละหน่อย ต้นนี้ <laughs> ยอดหนึ่ง กำลังแตกขึ้นมานี่ครับยอดใหญ่เลย เอาเลย ต้นหนึ่ง ยอดน้อยครับผม ผักหวานห้อยเปิ้นเก็บแล้ว โป่งบ่ค่อยทันครับช่วงนี้ แต่ว่าบ่ต้องห่วงนะครับช่วงหน้าฝนนี่บ่มีคนเก็บครับมีเวลาให้เติบโตอยู่ครับผม ชาวบ้านเขาจะเก็บแต่ช่วงหน้าแล้งประมาณเดือนกว่าๆครับ ช่วงที่มันออกยอดใหม่ๆ นะหาไปเรื่อยๆครับผม พอมีอยู่ครับ สองสามยอด อู้นึกว่าผักหวานอันนี้บ่แม่นครับ อันนี้ก็ผักกินได้คือกันครับผม ผักกระทกลกหรือว่าผักอีทก นี่ครับ เวลาไต่แมงนุ้นก็ตามใบอันนี้นะแมงแมงนุ้นแมงจีนุ้นมันชอบมากินใบอันนี้ครับ แต่ว่าแมงจีนุ้นยังบ่ออกเนี่ย ยอดงามอยู่ครับ อยู่สูง แก่แล้วครับยอดนี่ อ้าวเป็นยังไง เนี่ย เบิดมองหาแล้วครับผมหาได้เท่านี้แหละเนาะมื้อนี้ ยอดบ่ค่อยหลายเก็บเก็บเล็มๆใช่ป่ะ
เจ้า นี่ของแพงเจ้า อืม
ได้แกง
นี่สักแกงน้อยๆเจ้าเนาะ
น้อยๆ อืม
นี่ของเอ็มเหรอ
ยอดงามอยู่อ่ะเอารวมกัน
โอ้
นี่ครับของผม
วางข้างล่าง
พอได้อยู่พอได้กินพี่น้องเอ้ย
โอ้แกงเติมกันนะเจ้ากับนอ
อืม
เข้ากันได้อยู่
หน่อไม้นี่กับปอก
อ่ะ
แกงใส่กันหน่อไม้ก็กำลังออกครับผมพอมันออกบ่ทันหลายเถอะ
เนาะ เป็นกัน นี่ดู
เอาใส่ผงเอาหน่อไม้แยกต่างหากเอาผักหวานไปใส่พุ่น
แยก แยกจ้ะ
อืม
อันหนึ่งบ่
เออ
อันน้ำพริกบ่
นึ่งกับน้ำพริกกระแซบ
อืม
แบ่งแกงใส่หน่อไม้นี่อีกเนี่ยได้สองเมนูมื้อนี้เอ้า หน่อไม้กำลังเกิดน้อยๆแน่ๆขึ้นมาครับผมหน่อไม้ไฟ
แกงมะมะหน่อไม้
อืม นอนแขนงก็มี เอาพอได้อยู่ได้กินครับผม นี่ครับผลงานมื้อนี้ พามาหาหน่อไม้ไฟไปเลาะเบิ่งกับพอได้อยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้หลายครับผม ผักหวานกัน เก็บเก็บเล็มๆครับยอดบ่ค่อยหลายไปบ่ค่อยถึกหม่องถึกหม่องเพิ่นเก็บแล้วมื้อนี้
<laughs> ไปตั้งได้ก็มีแต่คนเก็บ
เอา พอได้อยู่พอได้กินอยู่ดอกกะ ถ้ามักกะซอยกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีเจ้า
ไปวันนี้กลับบ้านครับ
กลับบ้านนะเจ้า
วันนี้ก็ครึมๆนะครับลม
ได้สองเมนูปอกินด้วยเจ้า
ลมแห้งนะครับมัน
อ่ะ